ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กันไหมเนี่ย <laughs> ได้เวลากินข้าวกันแล้วครับผมสวัสดีครับอีกสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านแดกจังนะฮะร้านแดกจังนะครับผมที่จังหวัดสระแก้ว นะครับ ตรงนี้สวัสดีครับดรธวัฒน์ สวัสดีครับคุณแอนดี้สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มีเมนูเด็ดๆมาให้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้างนะฮะ วับ นะครับผมนี่ฮะ สวัสดีนะครับดรธวัฒน์สวัสดีนะครับผมคุณแอนดี้สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ นะฮะอันนี้ก็คือตำไทย ผลไม้ ตำไทยผลไม้นะครับนี่เป็นแพ็กเกจนะฮะแพ็กเกจ ที่เราทำขึ้นมาเป็นตำไทยผลไม้นะครับผมนี่ นะครับอันนี้คือทำแล้วยังไม่ได้ราดน้ำเราต้องแยกน้ำนะฮะทำแล้วก็ยังไม่ได้ราดเดี๋ยวเราจะแพ็คแบบนี้ นี่เห็นไหม เราก็จะแพ็คแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้แช่ตู้เย็นไว้ แยกต่างหากอันนี้คือเครื่องต่างหากนะฮะอันนี้เป็นเครื่องนะครับผมเครื่องต่างหากนะครับ ส่วนนี้ก็คือน้ำยำ นะฮะนี่คือน้ำยำต่างหากนะครับ น้ำยำต่างหากนะครับ นี่นะฮะ น่ากินมากเลย นะฮะน่ากินมากน่ากินมาก พี่จินตนาสวัสดีครับพี่ นะฮะ โอ้ มะเขือเทศก็น่ากิน แครอท นะฮะ อันนี้70 บาท 70 บาทนะครับเพราะว่าต้องส่งด้วยนะฮะอันนี้ผมส่งปกติแล้ว70 บาทต้องมาทานที่ร้านนะแต่ว่า ช่วงนี้เป็นโปรโอ้อยากกินจ้าครับพี่มาเลยพี่มาสระแก้วเลยพี่ มาเลยพี่มาสระแก้วเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง <laughs> เดี๋ยวผมเลี้ยงเองพี่มาเลย ท้าได้นะครับว่าพี่ก็อยู่ไกลท้าได้พี่ก็อยู่ไกลมากอยู่เพชรบูรณ์ นี่นะฮะ อยากกินจ้าขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม นะฮะนี่นะครับเป็นเมนูยำนะฮะ เมนูยำนะครับผม70 บาทครับถุงหนึ่งแพ็คหนึ่ง70 บาทนะครับผม ครับก็ เสาร์อาทิตย์นะฮะจะเป็นเมนูเฉพาะพิเศษเฉพาะช่วงเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเมนูพิเศษที่ว่าจะทำยำขึ้นมานะฮะนี่พอทำยำขึ้นมาแล้วก็ มีสาคูไส้หมู นะฮะสาคูไส้หมูนะครับผมแล้วก็จะมี บางวันก็จะทำเป็นกล้วยปิ้งด้วยถ้าเกิดวันมีกล้วยปิ้งก็จะทำกล้วยปิ้ง นี่ฮะอันนี้กำลังนึ่งฮะเพิ่งทำเสร็จนะครับเนี่ยนะฮะเพิ่งนึ่ง เพิ่งทำเสร็จครับเพิ่งทำเสร็จ นะฮะ เพิ่งทำเสร็จครับผม แล้วเราก็ต้องนึ่งไว้สักพักหนึ่งพอนึ่งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแพ็ค ของแพ็คใส่กล่อง น่ากินครับขอบคุณมากครับพี่ จิตรา คำวันอาลูกป้อมสวัสดีจ้าลูก มาช่วยพ่อขายของหน่อยดิ ช่วยพ่อขายของหน่อยช่วยพ่อขายของหน่อย ลูกสาว <laughs> นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสาคูไส้หมูนะฮะสาคู นะฮะ อันนี้20 บาทสาคูไส้หมู20 บาท
มีแค่กี่ตัว
นะฮะ สาคูไส้หมู20 บาทนะครับผมก็ <laughs> ช่วงนี้เนาะมันเป็นวิกฤตเราก็ต้องทำให้เป็นโอกาสเพราะว่าเราจะทำยังไงก็ได้ถ้าเรามีความรู้อยู่กับตัวเนี่ย ชั่วโมงนี้ใครมีความรู้บอกได้เลยว่ารอดนะฮะชั่วโมงนี้นะฮะใครมีความรู้บอกได้เลยครับว่ารอด รอดรอดฮะรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับถ้าเกิดใครมีความรู้ตรงนี้นะครับ นี่สิ่งที่คนหลายๆคน วิตกกังวลกันเพราะว่า คิดไม่ออกอะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะฮะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเพราะบางคนทำอาหารไม่เป็น นะครับบางคนก็ ทำกับข้าวไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงนะฮะตรงนี้ นี่เราก็ดูซิว่าเราเป็นอะไรบ้าง นะฮะอย่างเช่นช่างเนาะรับจ้างตามบ้านได้สบายมากเลยตามดูซิว่าตามบ้านตอนเนี้ยซ่อมแซมตามบ้านหรือว่ามีอะไรบ้างนะที่คนที่ ส่วนมากช่างเขาไม่ค่อยเดินตามบ้านเลยนี่ผมบอกได้เลยนะครับใครเป็นช่างนะตอนนี้จับตลาดนะฮะทางบ้านดูว่าใครที่จะซ่อมบ้านทาสีบ้านหรือใครที่ต้องการจะซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราสามารถจับเข้าได้ตามบ้านได้นะฮะถ้าเป็นช่างนะครับผมตรงนี้นี่คนที่เป็นครูเนี่ยเราสามารถสอนทั้งออนไลน์ได้นะครับว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าจะเป็น เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวอะไรเนี่ยใครมีความรู้ด้านนี้ออนไลน์ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอด มันสุดยอดแล้วครับผมตอนนี้เขาทำกันทางออนไลน์นะครับตอนนี้เงินสะบัดสะพัดมากเลยในโทรศัพท์เนี่ยเงินหมุนเวียนในโทรศัพท์มากครับเพราะเขาทำกันออนไลน์นะครับตรงเนี้ยนะฮะ ออฟไลน์ส่วนมากมันตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นวิกฤตนะครับวิกฤตตอนนี้ใช้ไม่ได้ออฟไลน์นะต้องทำเป็นออนไลน์นะครับผมทีนี้ก็ฝากไว้เรื่องนึงว่า ถ้าเกิดว่า เราอะ อยากจะไขว่คว้าอะไรสักอย่างเนี่ยก็ให้เราหันกลับมามองที่ว่าสิ่งที่เรามีคืออะไร นะครับผมเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอะสิ่งที่เรามีอะคนอื่นเขาขาดนะคนอื่นเขาขาดนะครับ อย่างเช่นบางทีเราอะ บอกได้เลยเนาะบางคนมีบ้านใหญ่โตมโหฬารอยาก ไม่อยากอยู่กับบ้านอยากหนีออกจากบ้านแต่บางคนนั่นคือฝันของเขาอะฝันที่อยากจะมีบ้านของเขานะครับ นะฮะนี่คือฝันของเขาเลยนะ บางคนน่ะกินจนเหลือเฟือ แต่อีกบางคนคือฝันของเขาเหมือนกันที่เขาอยากจะมีกินแบบนี้นะครับผมนึกบอกแล้วบางคนเนี่ย โชคดีเราต้องคิดว่าเราโชคดีนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเรามีลมหายใจเนาะก็อีกหลายๆคนที่นอนหลับไหลและไม่ยอมตื่นขึ้นมาไม่มีลมหายใจป่านนี้ก็ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยครับเป็นความโชคดีของเราทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย ผมจะขอบคุณตัวเองเสมอว่าผมเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมมีโอกาสได้หายใจทุกๆครั้งทุกๆเช้า กับอีกหลายๆคนที่นอนพร้อมกับผมแต่เขาไม่มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาเลย ตรงนี้นะครับผมเป็นความโชคดีของเรานะครับผมทีนี้ก็หันกลับมาดูตัวเองว่าเรามีสิ่งที่โชคดีอะไรบ้างตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่ไปคิดว่าอันนู้นก็โชคร้ายอันนี้ก็โชคร้ายแต่คนที่โชคร้ายมากกว่าเรามีอีกเยอะแยะหลายคนที่ไม่มีบ้านอยู่หลายคนที่ไม่มีข้าวกินหลายคนที่ไม่มีเครื่องนุ่งห่มแต่เราล่ะเรามีทุกสิ่งและเราก็มีทุกอย่าง นั่นคือความโชคดีของเราเรามีบ้านเรามีครอบครัวเรามีพี่เรามีน้องนั่นคือความโชคดีของเราฝากไว้นิดนึงนะครับผมกับตรงนี้กับแง่คิดดีๆกับมุมดีๆนะครับผมว่า เรา มีความโชคดีในความโชคร้ายกับหลายๆคนที่เขาไม่มีเหมือนเรานะครับผม ก็เดี๋ยวปิดเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวได้แพ็คของแล้วก็ส่งของแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาอีกนะฮะอีก part หนึ่งตรงนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นะฮะอยู่ที่นี่เดี๋ยวเจอกันที่ร้านแดกจังนะครับผมสวัสดีครับ
ไปอะไรซื้อไป น้องเล็ก